สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเจอกันอีกแล้วครับกับขุนชัยนะครับวันนี้เราเดินทางมาที่นะครับจังหวัดสุโขทัยโอ้โหเนี่ยผมยืนอยู่บนต้นมะม่วง เดือนนี้เดือนตุลาคมวันที่1ตุลา นะครับ ปกติแล้ว1ตุลาเนี่ยมะม่วงมันจะไม่ติดมะม่วงมันจะไม่ดก แต่เขาใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วโคตรดก เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าเขาทำยังไงถึงโคตรดกได้เนี่ยมายืนอยู่ต้นม่วงเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับ ลงก่อนลงก่อนลงก่อน โอ้โหรอแล้วครับเจ้าของรออยู่นู่นนู่นดูครับท่านผู้ชมดูนะดูม่วงดูม่วงดกไหมครับโอ้โหงี้เขาเรียกว่าไม่ดกธรรมดาเขาเรียกโคตรดกนั่นมาแล้วเจอแล้วนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของครับเนี่ย ใครเป็นเจ้าของครับโอ้โหเจ้าของนี่เลยนี่เลย ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นครับ
ชื่อต้นตรงนี้ชื่อจริงบอกชื่อจริงเขาด้วย
พัฒนพงศ์ครับ
นามสกุล
ทวีมนูนครับ
ตรงนี้บ้านอะไรนะ
บ้านหนองตะเข้ครับ
ครับ
อำเภอสวรรคโลกครับ
อำเภอหวัดโลกเนาะโอ้เมื่อกี้บอกศรีสัชนาลัยแสดงว่าตรงนี้คือสวรรคโลกนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับจังหวัดสุโขทัยพูดสุโขทัยได้ไหมเนี่ย
ครับ
ก็พูดอย่างเงี้ย
ก็พูดอย่างเงี้ยครับ
พูดอย่างเงี้ยนะ <laughs> อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรครับ
วาสนาจ้ะ
เป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันแฟนเฉยๆนะ
แฟนเฉยๆ
<laughs> และอีกสองท่านเป็นพยานนะครับเป็นพยานว่ามะม่วงมันทำไมถึงดกนี้ดกไหมครับพยานขออนุญาตทราบชื่อ
ดกค่ะ
อะไรครับ
สมใจคุ้มสิริค่ะ
ครับ
เป็นผู้แนะนำเขา
ผู้แนะนำเขาเนาะ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งพยานเป็นไงครับ
ค่ะ ก็จันทาแสงซื่อค่ะ
ครับ
เห็นแล้วโหดีใจมากเลยค่ะ
โคดก
โคตรดกคราวที่แล้วว่าดกมันยังดกกว่าอีกค่ะเพราะว่าคุณสมใจเอามาใช้ก่อนแล้วค่ะ
<laughs> โอ้โห นั่นเลยนั่นเลยเคสที่แล้วของคุณสมใจโคตร
สุดยอดสุดยอด
ค่ะ
ดก
ค่ะ
นะครับอีนี้ก็โคตรดกเหมือนกันเลยเอ๊ะทำยังไงเนี่ยแล้วคุณสมใจแนะนำเขายังไงครับตอนแรกเขาถึงเปิดใจใช้เนี่ย
ก็ตอนแรกก็แนะนำคือว่าไปหาเขาน่ะ จ่าสมเกียรติพาไปแหละ
ครับ
ก็ไปแนะนำเขาตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเนาะ
ไม่ค่อยเชื่อจริงไหม
อ่า
จริงครับ
ตอนแรกไม่เชื่อนี่มันเป็นเพราะอะไรครับ
ก็ยังไม่เคยทดลองใช้นะครับ พอ ปีแล้วทดลองใช้ปุ๊บเห็นผลผลิตมันได้ดี
ครับ
ก็เลยปีนี้เลยใช้ต่อมานะครับ
แล้วเห็นผลผลิตของไร่ของคุณสมใจไหม
เห็นครับ
เห็น
มาเห็นของคุณสมใจนี่แหละครับ
อ๋อ
ถึงตัดสินใจเอาไปใช้ครับ
เหรอ
ครับ
พี่เหน่งอะตัวจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
แล้วทีนี้เมื่อมาเปิดใจใช้เนี่ยใช้ตั้งแต่ตอนไหนครับ
ก็ ฉีดใบอ่อนเลยครับ
อ๋อใช้สูตรไหนสูตรไหนสูตรไหน
สูตรหนึ่งครับ
สูตรหนึ่งกับอะไร เคียร่าได้ใช้ไหม
ยังครับยังไม่ได้ทดลอง
อ๋อเคียร่ามาที่หลังอ๋อใช้สูตรหนึ่ง
ครับผม ครับ
หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งก่อนใช่ไหม
ครับ
แล้วทีนี้เมื่อฉีดสูตรหนึ่งไปแล้วเนี่ยตัดแต่งกิ่งไปแล้วใบมันเป็นไงมั้ง
ก็พอแตกใบอ่อนมา เราใช้ตัวนี้ฉีดปุ๊บแตกใบอ่อนมาแล้วก็
ใบอ่อนแตกดีไหม
ใช้ตัวนี้ ก็ ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เลยเหรอ
ครับ
แล้วเมื่อมันแตกใบอ่อนมาแล้วกี่ครั้งครับเนี่ยมันถึงจะมาฉีดสูตรสอง
ฉีดสูตรหนึ่งสองครั้งครับ
สองครั้งเอง
ครับ
ปริมาณที่ใช้ เท่าไหร่
ก็ 200 ลิตรต่อ50 ซีซีครับ
มันนิดเดียวนะ
ครับ
ถ้าเคยเปิดดูน้ำมั้งไหม
เคยจ้ะ
น้ำเป็นไง
ใส
ไซส์
ใสจ้อง
ครับ
เลยมันนิดเดียวเหมือนอย่างเอาน้ำเปล่าไปฉีดใช่ไหม
ครับ
โอ้แล้วตั้งแต่ทำมะม่วงมาเนี่ย เคยเห็นดกอย่างนี้ไหม
ปีนี้จ้ะ
ปีนี้ครับ
ดกปีนี้ดก
ปีนี้ดก
จ้ะ
ดกเฉพาะส่วนนี้ที่ผมผ่านมาไม่เคยเห็นติดเลย
ก็ติดแต่สวนเนี่ย
<laughs> ปีที่แล้วมันดกอย่างนี้ไหม
ไม่ดก
ไม่ดกอย่างนี้ครับ
ที่ไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลท์อะนะ
ครับ
โอ้ปีนี้ใช้นุชฟอร์ไลท์ปุ๊บดกเลย
ครับ
จริงไหม
จริงจ้ะ
จริงครับ
<laughs> มีสูตรยังไงบ้างที่พอเราใช้นุชสูตรหนึ่งไปแล้วกี่ครั้ง
สองครั้งครับ
สองครั้งแล้วมาฉีดสูตรไหนอีก
สูตรสอง
สูตรสองตอนที่ใบแก่แล้ว
ครับ
ใบแก่แล้วเนี่ยมันมีลักษณะของมันพร้อมไหมยัง
พร้อมครับ
พร้อมที่จะ
จะ ดึงทัดฉีดให้เป็นออกมาเป็นช่อได้ครับ
อ๋อแล้วทีนี้มันช่อออกมามันมีลักษณะเป็นไงฉีดสูตรสองไปกี่ครั้งช่อมันถึงออก
สองครั้งครับ
สองครั้งเอง
ครับ
โอ้โหสองครั้งปุ๊บช่อมันออกมาเป็นยังไง
ก็สมบูรณ์ดีครับยาวยาวแล้วก็
สมบูรณ์ ดูคนเดียวป่ะคนนี้มาดูด้วยไหม
มาประจำครับ
อ้าวมาดูด้วยมันเป็นยังไงช่อมันเป็นไง
ช่อมันก็ยาวจ้ะสมบูรณ์
ตอนที่มันติดลูกเนี่ยมันเป็นไง
มันเยอะครับติดมองเห็นเป็นหัวแมงวันว่ามันเยอะ
ติด
เยอะ
เยอะ
กว่าทุกปี
เยอะกว่าทุกปี
ครับ
อ๋อแล้วมีหวังไหม
มีครับ
<laughs> พอมีหวังแล้วทีนี้มาฉีดสูตรสองอีกตอนไหน
ก็
หรือฉีดมาเรื่อย
ฉีดมาเรื่อยๆประมาณ10
ทุกๆกี่วัน
วันนะครับ
10 วันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ
คนเตือนข้างๆเขาว่าไงมั่ง
โอ้โหทำไมติดเยอะจังเนี่ย
<laughs> ไม่ติดที่สวนมั่ง
เออจ้ะ
ใช่ไหม แล้วทีนี้เมื่อมา ลูกขนาดนี้แล้วเนี่ยเดือนนี้เดือนอะไรเอ่ย
เดือนกันยา
ตุลา
กัน
วันนี้วัน
เอ้ย
วันนี้วัน
ที่
1 ตุลา
1 ตุลาปกติแล้ววันที่1 ตุลาในมะม่วงติดไหม โดยทั่วๆไป
ก็
มีไหม
มีแต่น้อยครับ
มีติด
มีน้อยเนาะ
ครับ
มันแต่ละลูกมันเป็นพวงใหญ่ๆติดพร้อมๆกันเลยโดยปกติแล้วที่ยังไม่ได้ใช้นุชโฟไลท์เนี่ย มันร่วงเยอะไหม
มันก็เยอะครับ
ร่วงเยอะ
ครับ
เสียหายเยอะเลย
ครับ
แล้วเมื่อคืนเนี่ยลองดูนะท่านผู้ชมลองดูน้ำ ลองดูน้ำฝนตกเมื่อคืนนี้
ครับ
มีลมไหม
มีครับ
มีลมด้วยมีฝนด้วยปกติแล้วถ้ามีลมมีฝนเนี่ยเป็นไงถ้าไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลท์อะ
หล่นครับ
หล่นหมดเลย
ครับไม่หมดก็เหลือน้อยครับ
เหลือน้อย แต่เมื่อคืนตกหนักไหม
หนักครับ
หนัก
เป็นชั่วโมงอะครับตก
เป็นชั่วโมงเลยตกหนัก
ครับ ครับ
และทีนี้เมื่อตกหนักด้วยลมพัดด้วยเนี่ย แต่มะม่วงยังอยู่ดีเฉย
ครับ
ดีไหมเนี่ย
ดีค่ะ
คั่วเหนียว
ขั้วเหนียวด้วย
<laughs> ทำให้ขั้วเหนียว
จ้ะ
เนาะโอ้โหผู้แนะนำตอนนี้หน้าบาน
ที่จริงแล้วเมื่อคืนลมแรงนะคะลมแรงมากเลยที่จริงมันน่าจะร่วงมั้งอันนี้ไม่มีร่วงเลย
โอ้โห
ขั้วเหนียวอย่างเหมือนกับที่ใช้ของเราเลย เราก็ใช้มันก็คือมันก็ผลมันก็ดีอย่างเงี้ย
ครับเมื่อเห็นดีแบบนี้แล้วปีหน้าใช้ต่อไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ใช้ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เลิกเลยนะ
ไม่เลิกจ้ะ
<laughs> อย่างนี้มะม่วงตอนนี้ได้โลเท่าไหร่นะ
ประมาณ10
ห้า
ฟ้าลั่น25
25
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ย
17 17 18 เนี่ยครับ
โอ้โหได้ราคาไหมอย่างเงี้ย
มีราคานะเนี่ย
ที่สวนใช่ไหมเขามาซื้อถึงที่ได้17 18โอ้โหแล้วมะม่วงพันธุ์อะไรเนี่ยไอเนี้ย
ครับ พิมเสนครับ
พิมเสนแล้วเขาเอาไปทำมะม่วงเปรี้ยวกันนะกินดิบใช่ไหม
ยำเปรี้ยว
โอ้โห
น้ำลายหก
<laughs> เมื่อปีที่แล้วนะที่เราทำนอกฤดูเนี่ย
ครับ ครับ
ลูกเล็กมากเลยอ่ะ
นะครับใช้ยี่ห้ออื่นอยู่
ครับ
จ้ะ
ลูกเล็ก แต่เมื่อมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์เป็นไงลูก
โต
โตจ้ะ
โต
โต
ชั่งน้ำหนักไหม
ค่ะใหญ่
โอ้โหมันดกดูนะฮะติดเป็นพวงแบบนู้นเลยโอ้โห พวงใหญ่มากนู่นโอ้โหนี่มันไม่ใช่ดกธรรมดาเลยมันโคตรดกจริงไหม
จริงครับ
<laughs> ไอ้โรคแมลงเนี่ยมันมากวนไหม
ไม่ครับ
ไม่มีเลยตั้งแต่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผม
มันดีครับ
มันดี <laughs> ปกติไอ้โรคอะไรมั่งที่มันจะมากวนมะม่วงอะโรคอะไรมั่ง
<laughs> ถ้าหน้านี้ก็ส่วนมากจะเป็นเชื้อรา
เชื้อรา
ครับเพลี้ยก็มีไม่เท่าไหร่ครับ
ไฟพวกอะไร
เพลี้ย
ส่วนใหญ่แล้วเชื้อราอย่างเดียวเลย
ครับ
แม่มึงนี่ใช้อย่างเดียวเลยนะเนี่ย
ค่ะไม่ค่อยรู้เรื่องจะใช่อย่างเดียว
<laughs> ใช้อย่างเดียวเลยนะฮะแล้วเชื้อราเมื่อปีที่แล้วมีหน้านี้ตอนนี้ที่หลังจากใช้นูฟอร์ไลท์แล้วเป็นไงบ้าง มองเห็นไหมเชื้อรา
ก็จะถ้าเราจะเห็นปุ๊บก็ ตอนที่ว่าเป็นช่อบาน
ครับ
ครับช่อจะดำ
ช่อดำเลย
ดอกจะไม่สดใสครับ
แต่
แต่ปีนี้ดอกสดใสครับ
สดใสเลย
ครับ
ไม่มีมากวนเลย
ครับ
นั่นเลยฮะเนี่ยโลกก็ไม่มากวนนะครับแถมยังโคตรดกอีกต่างหากนี่ครับนูฟอร์ไลท์สุดยอด